ช่วงนี้แม่ท้องมีอาการแพ้ท้อง อ่อนเพลีย รู้สึกไม่สบายง่ายใช่ไหมคะ เคยลองดื่มน้ำขิงหรือยัง ดื่มแล้วดียังไง มาดูสรุปนี้กันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้อง คลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ สำหรับน้ำขิงมีสรรพคุณหลายอย่างที่คนท้องสามารถดื่มได้อย่างปกติค่ะ ซึ่งสรรพคุณเหล่านี้จะช่วยเสริมร่างกายที่แข็งแรงให้ทั้งแม่และลูกในท้องที่เราคาดไม่ถึง สรุป 5 ข้อดีตามนี้กันเลยค่ะ 1. ช่วยลดอาการแพ้ท้อง สำหรับแม่ท้องไตรมาสแรกที่ยังคงมีอาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างหนักหน่วง หากจิบน้ำขิงไปสักเล็กน้อย จะช่วยให้ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนลงได้ค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยที่ยืนยันว่าน้ำขิงสามารถลดอาการแพ้ท้องได้ถึง 5 เท่า เมื่อเทียบกับแม่ท้องที่ไม่ได้ดื่มค่ะ 2. ทารกในครรภ์มีเลือดเพียงพอ เนื่องจากน้ำขิงมีสรรพคุณช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีมากขึ้น กระตุ้นการจ่ายเลือดไปยังทารก ทำให้ลูกมีปริมาณเลือดที่เพียงพอ และมากพอต่อการลำเลียงอาหารและออกซิเจนค่ะ ลูกจึงมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นด้วยค่ะ 3. ขับลมและลดท้องอืดให้คนท้อง แม่ท้องที่ท้องขยายขึ้นและทารกเข้าไปเบียดกระเพาะอาหาร ทำให้แม่ท้องมีอาการท้องอืดได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งน้ำขิงจะช่วยให้ลำไส้ทำงานได้ดีมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ขับลมออกจากท้องและลดอาการท้องอืดได้ค่ะ 4. เพิ่มน้ำนมให้แม่ท้องก่อนคลอด น้ำขิงมีคุณสมบัติที่ช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดค่ะ ยังช่วยขัดน้ำนมให้แม่ท้องอีกด้วย เพราะหลังคลอดแม่ท้องต้องใช้นมจำนวนมากในการเลี้ยงลูก ขิงจะช่วยขัดน้ำนมก่อนคลอดได้ค่ะ 5. เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แม่ท้อง สำหรับแม่ท้องที่ยังมีอาการหวัดคัดจมูก ไอและจาม การดื่มน้ำขิงอุ่นๆ จะช่วยลดอาการหวัดและเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ซึ่งทำให้แม่ท้องหายไวขึ้น และไม่ป่วยง่ายในช่วงตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ น้ำขิงเป็นสมุนไพรที่คนท้องสามารถดื่มได้ค่ะ ไม่เป็นอันตราย แต่ต้องระวังในเรื่องปริมาณที่ใช้ดื่มนะคะ ควรอยู่ที่ 1 กรัมต่อแก้ว หรือ 1 ซองต่อวัน เท่านี้ก็เพียงพอค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สั้นๆนะคะ สุขภาพที่ดีของแม่ท้อง เริ่มจากการทานที่ถูกต้องนะคะ
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย